สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจขอเสนอเมนูยำหมึกน้ำปลาร้าเมนูยำที่รสเด็ดเผ็ดแซ่บลงตัวทุกองค์ประกอบเลยก็ว่าได้ค่ะน้ำยำรสนัวกับหมึกชิ้นใหญ่เด้ง แค่คิดเนี้ยก็กลืนน้ำลายตามแล้วล่ะค่ะงั้นอย่ารอช้าเลยไปเตรียมจดวัตถุดิบแล้วลงมือทำตามเจกันได้เลยมาเริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนำข่ามาหั่นแบ่งครึ่งเป็น2ส่วนจากนั้นก็หั่นแฉลบเป็นชิ้นเท่ากันค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเป็นตะไคร้นำมาหั่นแฉลบเป็นชิ้นเท่าๆกันหรือจะหั่นตามเจก็ได้เลยนะทุกคน นำผักชีฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กให้เท่าๆกันค่ะ นำหอมแขกมาหั่นแบ่งครึ่งเป็น2ส่วนแล้วซอยเป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ เมื่อซอยเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปเป็นหมึกค่ะนำมาบั้งที่ตัวให้ความห่างเนี่ยเท่าๆกันเลยหมึกที่เจเลือกใช้เนี่ยเป็นหมึกกล้วยนะทุกคนเลือกตามเจกันได้เลยค่ะ เจได้เตรียมซึ้งที่ต้มน้ำไว้แล้ววางด้วยใบตองลงไปที่ปากซึ้ง ใส่ข่าที่หั่นเตรียมไว้แล้วลงไปตามด้วยตะไคร้จากนั้นก็วางหมึกที่เราบั้งเตรียมไว้ลงไปค่ะเจใส่ลงไปหมดทุกตัวเลย แล้วปิดฝาซึ้งนึ่งทิ้งไว้ประมาณ15นาทีให้หมึกสุกจากนั้นก็เปิดฝาแล้วยกซึ้งไปพักไว้ก่อนค่ะ ใส่พริกแดงจินดาลงไปในครกโขลกให้พริกแดงเนี่ยแหลก เมื่อเสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะพักไว้ก่อนค่ะ มาทำยำหมึกน้ำปลาร้ากันเลยค่ะเตรียมภาชนะใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามด้วยน้ำกระเทียมดองน้ำตาลทราย น้ำปลา บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวกันสักหน่อยแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายค่ะ ใส่พริกแดงที่เราได้โขลกเตรียมไว้ลงไป ตามด้วยผักชีฝรั่งหอมแขกแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ น่าทานมากค่ะทุกคนกลิ่นหอมปลาร้ามากจากนั้นก็นำน้ำยำเนี้ยไปราดลงบนตัวหมึกที่เราได้นึ่งเตรียมไว้ค่ะเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูยำหมึกน้ำปลาร้าใครที่ชื่นชอบสายยำแล้วก็เมนูนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยล่ะค่ะใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้งและกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ